สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็พาเด็กๆนะคะมา ทานเค้กกันที่ร้านมุมสวยอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์กันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ไปกันเลย